ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด 4 คำ คำละ 2 คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อน จะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับทีมขอไข่นำอยู่4-2 คะแนน
เอาว่ารอบนี้ใจเย็นนะครับโอกาสของกอไก่ยังตามทันอยู่นะครับคำเดียว2คะแนนเลย
มาเข้าเกมกันดีกว่า
เอาละฮะคำแรกนะครับมีมูลค่า2คะแนนคำแรกครับตั้งสีดีทั้ง2ทีมกอไก่และขอไข่ผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้คือคำว่า ตื่นสาย
เริ่มประมูลที่7ตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ก่อนครับ
ขอไข่กดก่อนนะฮะประมูลสูงสุดได้ที่7ตัวอักษรกับคำใบ้ว่าตื่นสายคุณจะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
5ค่ะ
มั่นใจที่5นะครับ
ค่ะ
ขอไข่สู้ที่5ตัวอักษรครับ
โอกาสนี้ครับกลับไปเป็นของกอไก่นะครับคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่า5ตัวอักษรครับ
สู้ค่ะ
สู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ศูนย์เลยค่ะ
ตอบเลย ผมต้องบอกคุณก่อนนะครับถ้าคุณตอบถูกคุณได้2คะแนนคะแนนคุณตอนนี้มีแค่2คะแนนนะครับจะตีเสมอทันทีแต่ถ้าเกิดตอบผิด2คะแนนนี้จะเป็นของขอไข่นะครับ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง มั่นใจ
มั่น
เอาละ คำใบ้คือคำว่าตื่นสาย คำตอบข้อนี้คือ
นอน
นอนกินบ้านกินเมือง
ใช่ไหมนอนกินบ้านกินเมืองนั่นคนหรือปลวกครับ มันเป็นไงนอนกินบ้านกินเมือง
ก็นอน
พี่ไม่เคยทำเหรอ
พี่ไม่เคย พี่นอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่
ตื่นมาทำงานเหรอครับ
ตื่นมาฉี่แล้วกลับไปนอนต่อ ตอบแล้วครับว่านอนกินบ้านกินเมืองถ้าตอบถูกได้2คะแนนเสมอทันทีนะครับเป็นคำตอบที่ ฟังคุณหมอมาแล้ว
ครับผม
คุณหมอสตาร์ทช้านิดนึงแต่มาชัวร์คำต่อไปใครได้ปุ๊บจะมีคะแนนนำทันทีพร้อมนะครับ
ครับ
ข้อต่อไป2คะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ของพวกคุณในข้อนี้คือ แต่งตัว
เริ่มประมูลที่5ตัวอักษร ประมูลครับ สูงสุดที่5 ตัวอักษร
กอไก่ก่อนครับ
ครับผม
ประมูลสูงสุดที่5ตัวอักษรครับคุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
3ตัวอักษรค่ะ
3ตัวอักษร โหประมูลต่ำมาก
ใช่ฮะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
กอไก่ครับพร้อมจะสู้คำนี้ที่3ตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้โอกาสกลับมาอยู่ที่ขอไข่นะครับกอไก่สู้มาที่3ตัวอักษรคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า3ตัวอักษรหรือถ้าไม่ไหว ยอมให้เขาเล่นได้ครับ
ไม่สู้ค่ะ ยอมค่ะ ยอมค่ะ
ยอมเลยนะฮะ ขอไข่เลือกยอมให้กอไก่เล่นครับ
บอกเลย หมอมาช้าแต่มาชัวร์
ครับผม
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ผมขอ3ตัวอักษรครับ ดูดีๆนะคำใบ้คือคำว่าแต่งตัวคำตอบคือ
ตุ๊กตากระดาษค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอบถูกหรือไม่ถูก
ครับผม
ตุ๊กตากระดาษ มันต้องแต่งตัวเหรอ
อ้าวเด็กๆเล่นบ่อยไงที่แบบเอาตัวตุ๊กตามาแล้วก็แบบตัดชุดเป็นกระดาษมาเปลี่ยน
ใส่เปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่างนี้
ไม่เคยเล่นเหรอคะ
แสดงว่า
บ้าเหรอ ถ้าผมเล่นเนี่ย ถ้าผมเล่นป่านนี้ผมเป็นดีไซเนอร์แล้ว
จริงหรือเปล่า
คุณเจมส์
อะไร
ลูกชายคุณเล่นไง
อาร์ต บางทีเรื่องในบ้านก็ไม่ต้องบอกเขาก็ได้ เราก็รู้แค่ในครอบครัวไง
โอเค
ตอบแล้วนะครับว่าตุ๊กตากระดาษเป็นคำตอบที่